รายการกำลังมั่นใจสุดๆนะครับแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านต่อหน้า FC ตัวเองยิ่งทำให้เชลซีฮึกเหิมเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับต้องมาเจอกับซันเดอร์แลนด์น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ในเกมนี้
สรุปผลที่เด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคมเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาผลงานใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับสรุปผลที่เด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 1 นะครับแวร์เดอร์เบรเมนพบกับยูนิโอนเบอร์ลินนะครับทางเราจัดให้ขึ้นรถเข้าสวนรองไปกับผู้มาเยือนอย่างยูนิโอนเบอร์ลินครับจบออกมาที่ชัยชนะของแวร์เดอร์เบรเมนเจ้าถิ่นนะครับ1-0 ออกมาแบบนี้ ยูนิโอนเบอร์ลินสวนไม่สำเร็จครับพลาดไปนะครับสรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 2 ครับ AC มิลานพบกับปิซ่าครับทางเราจัดให้ไปกับปีศาจแดงดำ AC มิลานครับจบออกมาที่เสมอกันไปแบบน่าผิดหวังครับ2-2 นะครับจบออกมาแบบนี้ AC มิลานไม่มาตามนัดนะครับคู่นี้พลาดไปครับสรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 3 ครับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับพบกับเวสต์แฮมครับทางเราจัดวัดใจไปกับลีดส์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับในเกมนี้จบออกมาที่ชัยชนะของยุงทองลีดยูไนเต็ดครับ2-1 จบออกมาแบบนี้ก็ตกเป้าเข้าวินกันไปตามระเบียบครับขอบคุณลีดส์ยูไนเต็ดด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 4 เรอัลโซเซดัดพบกับเซบีย่าทางเราให้ร่วมทางไปกับเจ้าถิ่นเรอัลโซเซดัดครับจบเกมออกมาปรากฏว่า เรอัลโซเซดัดชนะไปได้2-1นะครับออกมาแบบนี้โซเซดัดมาตามที่นัดหมายกันไว้ครับขอขอบคุณเรอัลโซเซดัดด้วยนะครับสำหรับคู่นี้เมื่อคืนนี้ครับ บอลลีกหลายคู่ลงแข่งขันกันไปผลประกอบการใครเป็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์มาเล่ามาเหลาให้ฟังกันบ้างนะครับ อยากแนะนำอะไรตรงไหนก็พร้อมรับฟังเพื่อนๆ FC เสมอครับ วันนี้ยังมีให้แก้มือกันอีกเพียบ อย่าไปท้อครับสู้ๆไปด้วยกันครับ
สวัสดีและสวัสดีครับประชาชนคนสายลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่ดูทุกคู่สู้ทุกลีกนะครับคุณคือพวกเดียวกับเรา beer kaiser ทีเด็ดวิเคราะห์บอลนำฟุตบอลคู่ที่น่าดูน่าติดตามมาวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจว่าคู่ไหนแจ่มว้าวพอที่จะทำให้เรายิ้มหวานกระเป๋าตุงกันได้เป็นประจำในทุกๆวันนะครับแบบกระชับฉับไวเข้าใจง่ายก่อนร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับเราฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งปิ๊งติดตามเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตจากทางช่องเราและหากท่านใดกำลังมองหาช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่เดียวครบจบทุกลีกปลอดภัยมั่นคงมั่นใจได้แถมยังมีบอลเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปมาแจกให้หวานเจี๊ยบกันทั้งวันในกลุ่มทุกค่ำยันเช้ายันดึกนะครับกับกูรูผู้เชี่ยวชาญในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยคอยคัดจัดมาให้การันตีความแม่นยำสูงเข้าเป้าเข้าวินกันตลอดทุกวันนะครับสนใจเข้าร่วมชมรมแค่เพียงแอดไลน์มาที่ @beerks นะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับอย่าลืมนะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับใต้คลิปแล้วพบกันในกลุ่มครับ ที่เด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม 2568 คัดจัดมาให้มีดังนี้นะครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 1 เชลซีพบกับซันเดอร์แลนด์ 21 นาฬิกาทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 2 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับฟูแล่ม 21 นาฬิกาทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 3 นาโปลีพบกับอินเตอร์มิลาน 22 นาฬิกา59 นาทีทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 4 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับ FC โคโลญครับ 23 นาฬิกา30 นาทีวันเสาร์จะเหงาได้ยังไงครับจัดไปกับ 2 ทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับอีก 1 คู่จากกัลโช่เซเรียอาอิตาลีและปิดท้ายที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับจัดมาให้ได้ลุยได้ชมไปด้วยกันในค่ำคืนนี้ครับพร้อมแล้วไปเริ่มไปลุยกันเลยนะครับทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 1 พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์ครับเชลซีมีอยู่ 14 คะแนนจากการลงสนามไปแล้ว 8 เกมนะครับอยู่อันดับที่ 5 ส่วนผู้มาเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์มี 14 คะแนนเท่ากันจากการเล่นไปแล้ว 8 เกมเช่นเดียวกันครับอยู่อันดับที่ 7 อยู่ณเวลานี้ครับ Head to Head พบกัน 5 ครั้งล่าสุดเชลซีชนะไปได้ 4 ครั้งซันเดอร์แลนด์ชนะไปได้ 1 หนไร้ผลเสมอกันสลับคู่นี้นะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าภาพจัดการจัดงานมาให้เชลซีต้องชนะซันเดอร์แลนด์ให้ได้ 2 ประตูถึงจะผ่านเกณฑ์ผ่านโจทย์ที่ตั้งมาให้ได้ในเกมนี้นะครับ ซึ่งด้วยสถานการณ์ฟอร์มณปัจจุบันของเชลซีช่วงนี้นั้นดีงามดีเยี่ยมสุดๆครับชนะมา 4 เกมติดรวมทุกรายการกำลังมั่นใจสุดๆนะครับแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านต่อหน้า FC ตัวเองยิ่งทำให้เชลซีฮึกเหิมเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับต้องมาเจอกับซันเดอร์แลนด์น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ในเกมนี้ถ้าดูจากอันดับและคะแนนก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแทบจะใกล้เคียงกันสุดๆครับ ไม่ได้ดีมากแต่ก็ว่าพอใช้ได้นะครับสำหรับคะแนนและอันดับที่มีอยู่ในเวลานี้ของซันเดอร์แลนด์ครับแต่ปัญหาติดอยู่ตรงที่ว่าต้องมาเยือนในเกมนี้แหละนะครับคือเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับซันเดอร์แลนด์ในเกมนี้ เพราะว่าซันเดอร์แลนด์นะครับออกนอกบ้านมักจะกดประตูคู่แข่งไม่ค่อยได้นะครับ4เกมเยือนทำได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับต้องมาเจอกับเชลซีเจ้าถิ่นด้วยนะครับฟอร์มแจ่มด้วยอีกต่างหากดูทรงว่าเกมนี้ ซันเดอร์แลนด์ได้แพ้ยับกลับออกมาเป็นแน่แท้นะครับ2ประตูที่ต้องการจากสิงห์บลูเชลซีในเกมนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ จัดไปกับเชลซีในเกมนี้ครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่2ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านเปิดสนามเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับเจ้าสัวน้อยจากลอนดอนอย่างฟูแล่มครับนิวคาสเซิลเจ้าถิ่นในเกมนี้มีอยู่9คะแนนจากการลงสนามไป8เกมนะครับอยู่อันดับที่14ส่วนฟูแล่ม8เกมมี8คะแนนอยู่ในอันดับที่15ครับอันดับติดกันอย่างนี้วันนี้สนุกแน่ครับ Head to Head พบกัน5ครั้งล่าสุดปรากฏว่านิวคาสเซิลชนะได้3ครั้งฟูแล่มชนะไป2หนนะครับไร้ผลเสมอกันสำหรับคู่นี้ครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ แต่คุณทันกันโจทย์มาที่นิวคาสเซิล ขี่ฟูแล่มอยู่พอสมควรครับ1ช่วงตัวใส่ปิ๊งแม้ว่าอันดับและคะแนนของนิวคาสเซิลจะไม่อยู่ในอันดับที่ควรจะเป็นสักเท่าไหร่นะครับในตอนนี้แถมฟอร์มก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับแต่ก็ยังมีดีกว่าฟูแล่มในช่วงนี้อยู่มากพอสมควรครับเพราะฟูแล่มช่วงนี้กำลังแย่เลยนะครับแพ้มา3เกมติดต้องมาเยือนนิวคาสเซิลในเกมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่างานเข้าฟูแล่มแน่ๆครับแม้ว่านิวคาสเซิลจะพ่ายแพ้ในถิ่นตัวเองมา2เกมแล้วแต่ทั้ง2เกมที่พ่ายแพ้นั้นคือแพ้ให้กับลิเวอร์พูลและก็แพ้ให้กับอาร์เซนอลนะครับแพ้ให้ทีมใหญ่ทั้งคู่ครับแต่ฟูแล่มไม่ใช่ big name ครับนิวคาสเซิลไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเกมนี้นะครับแถมเกมก่อนหน้านี้ครับนิวคาสเซิลเรียกความมั่นใจในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการเปิดบ้านถล่มทีมแกร่งจากโปรตุเกสอย่างเบนฟิก้ามา3-0นะครับกำลังใจเต็มเปี่ยมนะครับซ้ำร้ายซีซั่นนี้ครับฟูแล่มฮะออกนอกบ้านยังชนะใครไม่เป็นเลยนะครับแม้แต่ทีมเดียวก็ยังไม่ได้ชนะใครเลยนะครับเก็บได้แค่1คะแนนจาก4เกมเยือนออกนอกบ้านเหมือนออกนอกโลกแบบนี้มีหวังได้กลับออกมามือเปล่าไร้แต้มเป็นแน่แท้ครับในเกมนี้ของฟูแล่มคู่นี้จึงขอร่วมทางไปกับนิวคาสเซิลจะชนะฟูแล่มที่ไม่ถนัดเกมเยือนได้ตามเป้าหมายครับในเกมนี้ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่3ครับเป็นศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับคู่นี้เป็นคู่เอกเลยก็ว่าได้นะครับเดอะเนเปิลนาโปลีต้อนรับผู้มาเยือนอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับคู่นี้เป็นการพบกันของแชมป์เก่ากับรองแชมป์เก่าที่ขับเคี่ยวกันมาเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับรับประกันความมันอย่างแน่นอนครับนาโปลีครับเจ้าถิ่นในเกมนี้ลงเล่นไปแล้ว7เกมนะครับมี15คะแนนอยู่อันดับที่3ส่วนอินเตอร์มิลานครับมี15คะแนนจาก7เกมเท่ากันนะครับอยู่อันดับที่2ของตารางคะแนนอยู่ณเวลานี้ครับ Head to Head นาโปลีแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานไป2หนครับและผลเสมอกันอีก3เกมนะครับอ้างอิงจากสถิติ5เกมที่พบกันล่าสุดครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้านายกั้นโจทย์กั้นใจมาที่ผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์มิลานครับดีกว่านิดเดียวไม่มากมายที่ช่องปป2ตัวนะครับออกมาแบบนี้ก็ดูยุติธรรมดีสำหรับคู่นี้นะครับเพราะจู่ๆเดอะเนเปิลนาโปลีที่เคยเป็นความหวังของหมู่บ้านกลับมีฟอร์มที่ออกทะเลไปซะงั้นนะครับใน2เกมหลังแพ้ให้กับโตริโน่ที่ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายมา1-0นะครับและต้องเล่น10คนในเกมที่แพ้ให้กับ PSV ไอโอเฟนในเกมแชมเปี้ยนลีกมายับเยินครับ6-2ครับสภาพจิตใจดูแล้วคงไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นักนะครับอันโตนิโอคอนเต้กุนซือจอมเฮียบของนาโปลีไม่ถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอนครับต้องมาเจองานใหญ่ไฟกระพริบอย่างอินเตอร์มิลานที่ตอนนี้กำลัง top form สุดๆครับ7เกมอย่างเป็นทางการรวมทุกรายการไร้พ่ายไร้เสมอนะครับชนะรวดกวาดเรียบต้องมาเจอกับนาโปลีที่ซีซั่นนี้เล่นไม่ดีงานไม่เนี้ยบเหมือนซีซั่นก่อนนะครับทำให้คู่นี้ขอวัดกันตามผลงานเลยละกันครับ อินเตอร์มิลานขาขึ้นจะบุกมาชนะนาโปลีขาลงได้ในเกมนี้นะครับแบบเฉือนๆคู่นี้ฝากตัวฝากหัวใจไปกับอินเตอร์มิลานซ่านอกบ้านได้ในเกมนี้ครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 4 นะครับปิดท้ายที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่ระหว่างเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านดวลกับแพะบ้า FC โคโลนครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจ้าถิ่นในเกมนี้นะครับมีอยู่ 14 คะแนนจากการลงสนามไป 7 เกมนะครับอยู่อันดับที่ 4 ส่วน FC โคโลนมี 11 คะแนนจาก 7 เกมอยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนนบุนเดสลีกาอยู่ณเวลานี้ครับ Head to Head พบกัน 5 ครั้งล่าสุดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะได้ 3 ครั้งนะครับ FC โคโลนชนะไปได้ 1 หนและผลเสมอกันอีก 1 เกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าคุณพี่ชี้ชัดกันโจทย์มาที่ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้องจัดการผู้มาเยือนอย่าง FC โคโลนให้ได้ 2 สกอร์ถึงจะเข้าเป้าเข้าวินหวานเจี๊ยบกันได้ในเกมนี้นะครับออกมาแบบนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับเพราะว่าตอนนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ขึ้นชื่อเรื่องเก่งในบ้านอยู่แล้วนะครับ3เกมเฝ้ารังตัวเองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยังแพ้ไม่เป็นเลยนะครับในฤดูกาลนี้แถมเสียไปแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับในขณะที่ฟอร์มโดยรวมก็ดีงามหวานแจ๋วหวานเจี๊ยบซะเหลือเกินครับ11 เกมรวมทุกรายการที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ลงเล่นแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับคือแพ้ให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับ ต้องมาเจอกับ FC โคโลนที่ไม่ได้ดูมีพิษมีภัยสักเท่าไหร่ในเกมนี้นะครับไม่น่าจะเป็นอุปสรรคในการเก็บชัยชนะเก็บ3แต้มของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ในเกมนี้เพราะฟอร์มโดยรวมของ FC โคโลนนั้นแสนจะกระท่อนกระแท่นเสียด้วยซ้ำไปครับ5เกมหลังเก็บได้แค่5แต้มชนะได้แค่เกมเดียวนะครับเสมอ2แพ้2แบบนี้จะเอาอะไรมาต้านทานเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เก่งในบ้านได้ในเกมนี้ไม่คิดมากครับจัดไปใส่ไปกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะชนะ FC โคโลนได้ไม่ยากเย็นอะไรในเกมนี้ครับ ทบทวนทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลที่ทางเราคัดจัดมาให้ไปในทิศทางใดกันบ้างนะครับคู่ที่1จัดไปกับฟอร์มอันร้อนแรงของเชลซีจะชนะอย่างต่อเนื่องในเกมนี้ซันเดอร์แลนด์ไม่น่าจะต้านไหวเชลซีจะชนะได้ตามเป้าหมายที่ตกลงกันไว้ครับคู่ที่2อยู่ไปกับนิวคาสเซิลจะจัดการฟูแล่มที่เล่นนอกบ้านได้ห่วยแตกได้ในเกมนี้จัดการได้สำเร็จครับ คู่ที่3อินเตอร์มิลานกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นฟอร์มดีจะชนะนาโปลีที่ช่วงนี้ขาลงกลับออกมาได้ในเกมนี้ครับคู่ที่4ร่วมทางไปกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เก่งในบ้านเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแค่ FC โคโลนน่าจะผ่านได้สบายๆตามจำนวนที่คุยกันไว้ครับ ก็จบไปกับทีเด็ดวิเคราะห์บอลเด็ดประจำวันนี้ที่เราคัดจัดให้ไปแบบมาไวไปไวรวดเร็วทันใจนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์นะครับสั่นกระดิ่งปิ๊งปิ๊งติดตามเราไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราเบียร์ไกเซอร์ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลขอขอบคุณทุกท่านมากมายที่อยู่เคียงข้างกันเป็นประจำในทุกๆคลิปนะครับก่อนจากกันฝากช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่เดียวครบจบทุกลีกปลอดภัยมั่นคงและสัจใจดีมีที่ปรึกษาให้โดยกูรูผู้เชี่ยวชาญหลายท่านในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยคอย support ทุกท่านอยู่ทุกค่ำคืนนะครับสนใจร่วมทางไปกับเราแค่เพียง add ไลน์มาที่ @beerks นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับอย่าลืมนะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้ใต้คลิปแล้วพบกันในกลุ่มครับ สำคัญโดยไม่ต้องพยายามมันดีกว่าพยายามแล้วแต่ไม่สำคัญนะครับ แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ำคืนนี้ดูฟุตบอลให้สนุก วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ